สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ NATTILiii จะมาสวดพระคาถาเงินล้านค่ะ เคล็ดลับการสวดให้เป็นผลนะคะ อย่าสวดด้วยความโลภ ให้สวดด้วยความศรัทธาที่เชื่อมั่นในอานุภาพของพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ครูบาอาจารย์ สวดด้วยสติ สมาธิที่ตั้งมั่น จริงจัง สม่ำเสมอ ติดต่อกัน 2 เดือน จักเห็นผลบุญบังเกิด สวดวันละ 9 จบ หรือ 108 จบ ตามแต่โอกาสอำนวย สวดช้าๆ เน้นคุณภาพ ไม่เน้นปริมาณ ตั้งนะโม 3 จบ แล้วว่าตามนี้ค่ะ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะ มหาเทวา สัพเพยักขา ปลายันติ พรหมาจะ มหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคยานัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ็งเพ็งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปลายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ็งเพ็งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปลายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคยานัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ็งเพ็งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปลายันติ พรหมาจะมหาเทวา อิภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติชฌามิ เพ็งเพ็งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปลายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติชฌามิ เพ็งเพ็งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปลายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติชฌามิ เพ็งเพ็งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปลายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติชฌามิ เพ็งเพ็งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปลายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติชฌามิ เพ็งเพ็งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปลายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิยะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ็งเพ็งพาพา หาหารือรือ สาธุค่ะ